สวัสดีครับ ครับ เมนูวันนี้นะครับก็เป็นไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ใส่แห้วด้วยครับ ก็ส่วนผสมของเราก็มีไก่นะครับ มีมะม่วงหิมพานต์นะครับ มีแห้วนะครับ อันนี้ เจียวหอมไว้สำหรับ โรยหน้านะครับ มีกระเทียมครับ ส่วนนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็มีต้นหอมครับกับ หอมใหญ่ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำนะครับ เริ่มต้นก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ เดี๋ยวใส่ กระเทียมของเราลงไปก่อนนะครับ กระเทียมซอย สัก2 กีบก็ได้นะครับ เจียวให้หอมๆครับ เดี๋ยวเราจะต้องผัดไก่ก่อนครับ นะครับพอเริ่มหอมๆแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปนะฮะ เสียงฝนตกดังมากครับ วันนี้ตกหนักมากครับ พายุเข้าแน่ๆ ตกหนักงี้มา เป็นอาทิตย์แล้วนะ อ่ะพอเริ่มหอมๆแล้วครับ ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ผัดไก่ให้สุกก่อนครับ พอไก่สุกนะครับ เราก็ใส่แห้วลงไปเลยครับ ใส่แห้วลงไปผัดนะฮะ ที่บ้านชอบทานแบบมีน้ำขลุกขลิกหน่อยนะครับ ก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง ถัดมาก็ใส่มะม่วงหิมพานต์ครับ แล้วก็ ใส่หอมใหญ่ของเราครับ แล้วก็ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะฮะ ใส่ลงไปผัดเลยครับ
ใช่ไหม
ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงครับ เพิ่มสีสันนะครับ
เปิด
แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ซอสหอยนางรมนะครับ กะดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราชิมรสฮะ
ใส่ทุกอย่าง
ซีอิ๊วขาวสักหน่อยครับ ซอสปรุงรสด้วยนะฮะ
มีอะไรใส่ได้หมด
เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกชี้ฟ้านะครับ พร้อมด้วยพริกเม็ดใหญ่ทอดนะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ หอมน่าทานมากครับ เนี่ยนะฮะก็เป็นเมนูง่ายๆเลยนะครับ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ใส่แห้วด้วยนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เดี๋ยวเสิร์ฟกันครับ นะครับ ตักเสิร์ฟเรียบร้อยครับเนี่ยนะครับ หอมเจียวน่าทานมากครับโรยหน้าไปครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปทานกลางวันกันละสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ